กรมสมเด็จพระเทพพระราชทานพระราชวโรกาสให้ปลัดมท.นำคณะเฝ้าถวายพระพรวันคล้ายวันพระราชสมภพ เมื่อวันที่ 26 มีนาคม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารศิลปวัฒนธรรม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานครพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทย มท.และดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย นำคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดทุกจังหวัด เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 การนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้มาเฝ้าใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าปีนี้จะได้ไปจังหวัดต่างๆกว่า 20 จังหวัดในรอบ 3 เดือนนี้แต่ละครั้งก็มีเรื่องแยะจำไม่ไหวรีบกลับมาก็ต้องรีบจดบันทึก บ้างเจ้าหน้าที่ก็ส่งข้อความมาปรึกษาหารือกันเรื่องต่างๆว่าเราจะดำเนินการต่ออย่างไรบางอย่างบางเรื่องก็ได้ดำเนินการโดยไม่ต้องรองบไม่ต้องรออะไรทั้งสิ้นและมีคนที่ช่วยเหลืออยู่ก็ให้เขาทำไป ทั้งเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็ดีหรือคนที่ช่วยได้ที่อยู่ในท้องถิ่นต่างก็ทำได้ก็เป็นที่น่าพอใจ ทั้งข้าราชการในพื้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอต่างๆก็ได้ทำงานด้วยความอุตสาหะและประสานด้วยเป็นอย่างดี เรื่องนี้ก็สำคัญถ้าคนหนึ่งทำแล้วเก่งด้วยกันแต่ถ้าคนนี้ทำไปทางคนนั้นทำไปทางก็ย่อมไม่สำเร็จแต่นี่ก็แบ่งงานกันทำได้อย่างดีคนที่ทำก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดอำเภอพวกนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูแล้วก็ต้องมีที่ต้องช่วยอีกเยอะ คนที่ยังทำมาหากินไม่ดีติดยาเสพติดอะไรต่างๆพวกนี้ก็ยังมีปรากฏอยู่บ้างก็จะต้องช่วยกันไปแก้ไขปัญหาแต่ในภาพรวมก็คิดว่าดีมากก็คิดว่าที่เห็นไปจังหวัดต่างๆก็เห็นว่าทุกๆท่านก็ได้พยายามทำ อาจจะไม่ใช่ทำตามหน้าที่อย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของน้ำใจและก็ความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นอยากให้คนอื่นมีความสุข อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ตัวเองมีความสุขความสบาย ก็อยากจะให้ทุกคนมีกำลังทั้งกายทั้งใจอยากให้มีชีวิตที่ปลอดภัยและสบายทั้งร่างกายและจิตใจและให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆประการ โอกาสนี้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 พร้อมนำผู้ร่วมพิธีเปล่งเสียงถวายพระพร ทรงพระเจริญจำนวน3ครั้งจบแล้วนายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยและดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้ แล้วกราบบังคมทูลเบิกรองปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมในสังกัดกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2567 นายสุทธิพงษ์ปลัดกระทรวงมหาดไทยกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคลความโดยสังเขปว่าเนื่องในวันพระราชสมภพแห่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่จะเวียนมาบรรจบในวันที่ 2 เมษายน 2567 อันเป็นวันมหามงคลดลความชื่นบานสุขสวัสดิ์แก่ประชาชนชาวไทยทั่วราชอาณาจักร ซึ่งล้วนแล้วแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงพระราชอุตสาหะมุ่งมั่นประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อจะอภิบาลบำรุงประชาชนชาวไทยให้มีความสุขปราศจากทุกข์ทรงตรากตรำพระวรกายเสด็จพระราชดำเนินไปในท้องถิ่นต่างๆทั่วราชอาณาจักรไม่เว้นแม้แต่ในป่าเขาลำเนาไพรหรือเกาะแก่งห้วยละหาร ตลอดระยะเวลาอันยาวนานหลายสิบปีแห่งการทรงงานพระมหากรุณาธิคุณเกินกว่าคำจะพรรณนาได้หากแต่จารจดจารึกมั่นในใจของประชาชนชาวไทยไม่มีวันจะลบเลือนไปได้ ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายกำลังพระทัยพร้อมทั้งขอพร้อมใจกันถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะมั่นคงจงรักภักดีต่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมกายพร้อมใจถวายงานตามพระราชประสงค์ทุกประการอย่างสุดความสามารถ โดยเฉพาะจะตั้งใจปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พสกนิกรชาวไทยทั่วราชอาณาจักรให้ประชาชนไทยประสบความสุขสวัสดิ์สมพระราชจำนงปรารถนาตลอดไปนายสุทธิพงษ์กล่าว